เอกนำรายการมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวย ราชดำเนินครับ มุมแดงสู้ศึกทีซีมวยไทยยิม มุมน้ำเงินชาละวัน หยกขาวแสนชัยยิม ดูไปแล้วกันครับดูไปแล้วกันครับ สู้ศึกเดินแทงเข่า มีศอกด้วย ชาละวันถอยอยู่ครับ นี่ฮะ อ้าวมีศอกครับชาละวันก็มีศอก โต้ด้วยเข่าเหมือนกัน สู้ศึก เดิน
หมดแล้วอ่ะอะไรวะมวยต่อย3 ยกหมดแล้ว
มีการคอครับ ชาละวันมีศอกด้วยเอา
เดินไป
สู้ศึกโดนคว้าคอมาแทงเข่า
ไม่เดินเลย
โอ้นี่ฮะเอามีอาการครับโดนเตะขา โดนต่อยท้อง สู้ศึกเร่งแทงเข่าแทงเข่า โอ้แม่ชาละวัน ออกงานยุบแล้วครับ หมดยกที่3สู้ศึกมุมแดงครับชาละวันมุมน้ำเงิน สู้กันมาถึงยกที่4แล้วครับ
มันไม่สู้เลย ต่อยเขาสะดุ้งทีเดียวไม่ต่อยไม่ยืนต่อย โอ้โห ยังไม่ต่อยอีกตายแล้ว
รับเข่าไปหลายขนาดเหมือนกันนะครับชาละวันจนออกการยุบแล้วนะฮะ เนี่ยสู้ศึกเดินลุยแล้วนะครับ โอ้กรรมการยุติการชกครับ แล้วก็ นี่ฮะโบกมือบ๊ายบายเลยชูมือให้ เดี๋ยวฮะก็สู้ศึกครับเป็นฝ่ายเอาชนะ TKO ไปได้ยกที่4ครับ นี่ฮะลุยเดือดตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับ สู้ศึกนะฮะ โอ้ชาละวันก็ นี่ฮะรับอาวุธเยอะนะครับ ผมก็กรรมการโบกมือบ๊ายบายเลยนะครับ แล้วก็ชูมือให้ สู้ศึกครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ยกที่4ครับ ตอนนี้ครับ ผู้แพ้ก็ชาละวันนี่นะครับ ก็ก้าวลงเวทีนะฮะก็ยุบฮะยุบโดนเข่ายุบเลยนะฮะนี่ฮะ